ผมพาท่านผู้ชมไปที่วัดสันติวนาราม เห็นบอกว่ามีการจัดสอยดาวการกุศลปรากฏว่ารางวัลกองมหึมาเต็มศาลาการประเรียนนับหมื่นชิ้นนะครับ ก็มีให้ทำบุญถึงวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด เมษายนครับ ที่วัดสันติวนารามหรือวัดป่าดงไร่อีสานเขียวอยู่ที่บ้านเชียงอำเภอหนองหาน วัดแห่งนี้มีอุโบสถดอกบัวอยู่กลางหนองน้ำขนาดใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานีอีกแห่งหนึ่ง โดยบรรยากาศที่ศาลาการประเรียนภายในวัด มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศไหลหลั่งไหลนะครับ มาเสี่ยงโชค สอยดาวในราคาบัตรละ สี่สิบ บาทครับ ซึ่งได้มีโอกาสลุ้นรางวัลได้ทุกอย่างทุกชิ้น ของรางวัลออกทุกชิ้นทั้งใหญ่และเล็ก บางคนได้โต๊ะไม้ ได้เครื่องตัดหญ้า ได้เครื่องซักผ้า ได้กระติกน้ำ ได้เขียง ก็แล้วแต่โชคของใครของมัน พระอาจารย์วรวีเลขาวัดป่าดงไร่บอกว่าทางวัดจัดสอยดาวให้ญาติโยมมาลุ้นรางวัล ของรางวัลนั้นมีมากกว่าหมื่นชิ้น รางวัลมีตั้งแต่ทองคำ รถจักรยานยนต์ เครื่องตัดหญ้า เครื่องซักผ้า และอื่นๆอีกมากมาย รับรองมาครั้งนี้ได้โชคได้บุญด้วย ซึ่งทางวัดจับฉลากสอยดาวเพื่อหางบประมาณซ่อมแซมหลังคาศาลาการประเรียน และเป็นทุนให้เด็กๆมาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ ซึ่งของรางวัลที่เห็นมีมากมายจนเต็มศาลาการประเรียนนะครับ เห็นบอกว่าบัตรราคาเพียง สี่สิบ บาทลุ้นโชคใหญ่ได้ทุกวัน ก็จะเปิดไปถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ เพราะของรางวัลยังเหลืออีกเยอะแยะมากมาย อยากจะเชิญชวนญาติโยมมาร่วมสอยดาว ได้โชคอิ่มบุญกันทั่วหน้า ที่วัดป่าดงไร่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ
คือคือวัตถุประสงค์วันนี้ก็คือเป็นวัน วันจับฉลาก สอยดาวการกุศล วันที่สองจัดครั้งที่สอง ก็ก็จะมีแต่รางวัลใหญ่ๆเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จากญาติโยม ที่มีศรัทธาเป็นเจ้าภาพที่อยากจะแบ่งปันคืนให้กับ พี่น้องพี่น้องชุมชนที่มาร่วมกิจกรรมที่มีเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า
อันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ใช่ใช้ประโยชน์ได้เลยเป็นเป็นเครื่องตัดหญ้าใหม่พอดีโยมเขาจะถวายจักรยานพระอาจารย์ก็ว่าจักรยานคนก็จะใช้น้อยอยู่ก็เลยอยากให้เป็นเครื่องตัดหญ้าดีกว่า อ่าเพราะว่าจะได้ใช้งานเผื่อชาวบ้านเพิ่นจับไปได้ก็จะได้ใช้งาน มีมีรางวัลใหญ่มากตัวใหญ่ ตัวกลางตัวเล็กนะพัดลม